นี่ครับ วิธีทำให้เป็นพุ่ม ไม่ต้องไปโน้มไม่ต้องอะไรมันหรอก กั้นใจเลยนี่ หัก มันขึ้นมาโดดต่อเดียวหักไปทีนึงอ่ะ มันก็จะแตกมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย สวยไหม เป็นพุ่มเลย ประมาณสัก2 เดือนได้2 เดือน พุ่มขนาดนี้เลยเนี่ยหัก ยอมตัดใจหักไปทีเดียวไม่ต้องไปโน้มมัน หักแล้วมันก็แตกมาเป็นอย่างนี้เลย ทำให้เป็นพุ่ม แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากปลูกให้เป็นพุ่มต้องปลูกแบบที่โล่งๆ อย่าให้แบบใกล้ๆต้นอย่ามีต้นไม้ไม่งั้นมันจะสูงแข่งกัน เนี่ย นี่ก็ปลูกโล่งๆเลยเนี่ย เป็นพุ่มเลยสวยๆเลย นี่หักยอดไป2 เดือนเองนะเนี่ยแตกมาขนาดนี้เลยสุดยอด เป็นไงครับวิธีทำให้กระท่อมเป็นพุ่ม ฝากไว้ด้วย